รีวิว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เครื่องนี้อยู่ในมือผมมาแล้ว หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ใช้แล้วเป็นอย่างไร วันนี้จะเล่าให้ฟังครับสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ในในรอบนี้นะครับ ก็มีหลาย เอส เค ยู มีหลายรุ่นเลยนะครับ ซอยไปค่อนข้างถี่เลย มีตั้งแต่รุ่น สี่จี แยกกับรุ่น ห้าจี ต่างหากนะครับ เริ่มต้นที่ตัว Note ยี่สิบ จะมีรุ่น สี่จี แล้วก็มี Note ยี่สิบ ห้าG มี Note ยี่สิบ Ultra สี่จี แล้วก็มี Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมได้รับมาเป็นตัวเรียกว่าเกือบท็อปเลยนะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวท็อปสุดก็คือ ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ แล้วก็เป็น แรม สิบสอง กิกะไบต์ด้วย ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดแนะนำว่าจะซื้อ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series นะครับ ถ้าซื้อแล้วนะ แนะนำว่าซื้อตัว Ultra ห้าG ไปเลยนะครับ ใช้ระยะยาวได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะ โดยตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ สเปคคร่าวๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล Exynos เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เป็นชิปที่เรียกว่าตัวเดียวกับใน เอส ยี่สิบ Ultra ห้าG นั่นแหละครับ แต่ว่า Samsung เขาบอกว่าเขาไปจัดการเรื่องระบบจัดการความร้อนมาแล้วนะครับ แรมตัวนี้เป็นแรม สิบสอง กิกะไบต์ ความจุอย่างที่บอกไปนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ตัวกล้องเนี่ยกล้องหน้าก่อนเลย กล้องหน้าเป็น Dual Pixel นะครับ สิบ ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัว เซ็นเซอร์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็มีกล้อง Telephoto แบบ Periscope นะครับ ซูมได้ ห้า เท่า Optical Zoom กล้องตัวนี้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีตัวระบบ ช่วยโฟกัสแบบ Laser Auto Focus ทำให้มันโฟกัสได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้รองรับการถ่ายวิดีโอ แปดเค ด้วยกันนะครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ที่แถมมาให้ในกล่องเลย แต่ว่ารอบนี้นะครับ Samsung ไม่ได้แถมตัวเคสมาให้เหมือนอย่างตอน Note สิบ แล้วนะครับ ส่วนวัสดุตัวเครื่องนะครับ เป็นโลหะกับกระจก โดยตัวกระจกนี่ไม่ธรรมดานะครับ ตัวกระจกนี่เป็น Gorilla Glass Victus หรือว่าเป็น Gorilla Glass เจ็ด ทั้งหน้าและหลังนะครับ เรียกว่าเป็น Gorilla Glass เจ็ด รุ่นแรกของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นความแข็งแรงทนทานไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เครื่องนี้ครับมาเริ่มกันที่การดีไซน์เลยนะครับ ต้องบอกว่า Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ Samsung ใส่ iconic ทุกอย่างของแบรนด์เข้ามาในนี้นะครับ iconic แรกก็คือ iconic ของความเป็น Galaxy Note ก็คือเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆ เหลี่ยมจัดๆเลยนะครับ เหลี่ยมเหมือนสมุดโน้ตนะครับ อันนี้ทรงนี้เราจะเห็นมาตั้งแต่สมัย Note เก้า ต่อมาที่ Note สิบ แล้วก็ตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ก็ยังคงเป็นทรงนี้อยู่นะครับ ตัวกระจกจอเนี่ยเป็นกระจกจอแบบโค้งเล็กน้อย ตัวหน้าจอเองนะครับเป็นหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Quad เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ตัวอัตรา refresh rate หน้าจอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เป็นแบบ Adaptive นะก็คือปรับแต่งไปตามการใช้งานของเรา ตัวความสว่างหน้าจอตัวนี้ทำได้มากกว่าเดิมนะครับ ความสว่างสูงสุดในโหมด auto นะใช้งานกลางแจ้งนะครับ เร่งได้สูงสุดถึง พันห้าร้อย nit คือสว่างมากๆ ด้านสีต่างๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ แล้วก็รองรับตัว เอช ดี อาร์ อีกด้วย ส่วนตัวดีไซน์ด้านหลังนะครับ จะเห็นว่ามีความแตกต่างจากเดิมก็คือตัวกล้องเนี่ยนะครับเขาถูกวางอยู่ในโมดูลฐานสี่เหลี่ยม ซึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่ง iconic ของทาง Samsung ในปีนี้นะครับคือในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Samsung เขาบอกเลยว่าสมาร์ทโฟนของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องในแบบสี่เหลี่ยมบนฐานสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง Note ยี่สิบ Ultra ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่เป็นแบบนี้นะครับ ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่าความหนาของตัวโมดูลกล้องนะครับ หลายคนอาจจะบ่นว่าทำไมโมดูลกล้องมันหนาจังเลย เพราะว่าตัวนี้เซ็นเซอร์เขามีขนาดใหญ่นะครับทำให้ตัวโมดูลกล้องมันหนา แล้วก็นูนขึ้นมาจากตัวฝาหลังพอสมควรเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้นะ ถ้าพูดกันแบบขำๆก็คือตัว โมดูลกล้องหลังเนี่ยนูนขึ้นมาเกือบจะครึ่งต่อครึ่งของตัวฝาหลังเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าความเป็นจริงมันก็นูนขึ้นมาแหละประมาณนึง ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของการที่มันนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือเขาไม่ได้ให้เคสมา เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามผมแนะนำว่ารุ่นนี้อาจจะต้องหาเคสมาใส่นะครับ เพราะว่ามันช่วยเรื่องของ balance เวลาที่เราถือนะครับ น้ำหนักมันจะได้ไม่ลงบริเวณด้านมุมขวาอย่างเดียว หรือว่าเวลาที่เราวางลงไปกับโต๊ะเนี่ยตัวเครื่องมันจะไม่เสมอกับโต๊ะเพราะว่าตัวกล้องเขาหนามากๆ แล้วก็มันก็เลยทำให้ตัวกล้องนะครับมีโอกาสที่จะขูดขีดบนโต๊ะค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อเคสมาใส่ด้วยนะสำหรับน้ำหนักตัวเครื่องของ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ โดยรวมผมถือว่าน้ำหนักตัวเครื่องมันมากกว่าตัว Note สิบ Plus ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเทไปบริเวณด้านขวาด้วยอย่างที่ผมได้บอกไปนะ เพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องคนที่ใช้ Note สิบ Plus มาก่อนอาจจะปรับตัวสักเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดใครที่เคยใช้พวกสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปหน้าจอสัก หกจุดห้า หกจุดหก หกจุดเจ็ด นิ้วมาใช้ตัวนี้อาจจะรู้สึกมันมีความหนักประมาณหนึ่งนะครับ รวมถึงความหนาก็มีความหนาประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดต่างๆของตัว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ บริเวณด้านล่างนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงไปจากโน้ตรุ่นก่อนๆ ก็คือเขาย้ายตัวปากกานะครับ ปากกาเนี่ยปกติปากกา S Pen มันจะถูกเสียบอยู่บริเวณด้านขวานะครับ แต่ว่าตอนนี้ถูกย้ายมาบริเวณด้านซ้าย โดยทาง Samsung ก็ให้เหตุผลว่าการที่ต้องย้ายมาเพราะว่าโมดูลกล้องมันมีขนาดใหญ่มากนะครับ เลยทำให้ตัวปากกาไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้ เพราะฉะนั้นแฟนๆ Galaxy Note อาจจะต้องปรับตัวกันสักหน่อยนะครับ พอร์ตด้านล่างเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แบบ สามจุดสอง ก็คือมีการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ มีไมโครโฟนสำหรับคุยโทรศัพท์ แล้วก็จะมีตัวลำโพง โดยตัวลำโพงของใน Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ก็คงเป็นลำโพงคู่นะ ก็จะมีลำโพงข้างล่างหนึ่งตัว กับลำโพงด้านบนอีกหนึ่งตัว แต่ว่าตัวลำโพงด้านบนเขาไม่ได้ปีเจาะรูไว้เหมือนตอน Note สิบ Plus แล้วนะครับ ก็คือเป็นโล่งๆเลย แต่ว่าเสียงลำโพงมันออกทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนเป็นสเตอริโอนะครับ โดยส่วนตัวลำโพงผมรู้สึกว่าตัวลำโพงเนี่ยถ้าเทียบกับตัว Note สิบ Plus นะครับให้เสียงที่ดีกว่าแล้วก็ดังกว่าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบเล็กๆ ที่เห็นได้ใน Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ครับมาต่อกันที่เรื่องของสีสันนะครับ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เนี่ยเฉพาะตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับวางจำหน่ายในไทย สอง สีด้วยกันก็คือสีแรกสีอยู่ในมือผมนะครับ Mystic Black ก็คือเป็นสีดำ ดำแบบไหนนะครับให้นึกถึงเวลาเราไปส่องกระจกแล้วสะท้อนเป็นอย่างนั้นเลยนะครับดำเหมือนกระจกเลย ตัวนี้จะไม่ได้เป็นสีดำเหมือนกับ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับตัวนี้มันจะเงากว่าสะท้อนมากกว่าดูเรียบๆไปเลย กับอีกสีหนึ่งนะครับที่จะเป็นสี Mystic Bronze ก็คือเป็นสีใหม่สี Copper สีทองแดงนะครับตรงนั้นเนี่ยรุ่นนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัว สี Mystic Black ตรงที่ว่าตัวฝาหลังของเขานะครับจะเป็นแบบด้านหมดเลย ฝาหลังด้านเป็นแบบไหนนะครับนึกไม่ออกให้นึกถึงฝาหลังของ iPhone สิบเอ็ด Pro จะเป็นคล้ายๆแบบนั้นนะครับซึ่งข้อดีก็คือมันเก็บรอยนิ้วมือน้อยกว่านะครับดูแลรักษาง่ายกว่า แล้วก็จับถือมันก็จะสะดวกกว่า มันจะไม่ค่อยลื่นมือเท่า แต่ว่าตัวนี้ก็จะได้ความแบบหรูหราไปเลย แต่ว่าจับจับจับหน่อยเดียวก็รอยนิ้วมือขึ้นแล้วนะครับส่วนตัวผมเองนะเมื่อเทียบกับตัว Note สิบ Plus ผมรู้สึกว่ารอบนี้ Samsung ออกแบบออกมาได้ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เลยทำให้ตัวลูกเล่นต่างๆมันหายไปนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Note สิบ Plus ที่เป็นสี Aura Gold จะเห็นว่า ตัวนี้มันจะมีความเป็นแฟชั่นมากกว่า ตัวนี้จะดูเรียบหรูมากกว่านะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลสำหรับตัวสีสันนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวเครื่องของ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG จริงๆต้องบอกว่า Note ยี่สิบ Series เลยนะครับ ทุกรุ่นเนี่ยรองรับการกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ด้วยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นสบายใจได้นะครับ สมกับเป็นเรือธงจริงๆ เรื่องที่สองนะครับที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ก็คือด้วยความเป็น Galaxy Note นะครับสิ่งที่มันจะติดมาตลอดเลยก็คือนี่นะครับปากกา S Pen โดยตัวปากกา S Pen เนี่ยนะครับว่ากันตามตรงเลยนะ ตัวนี้ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปจากตัว Note สิบ Plus ในส่วนของตัวปากกานะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือตัวหน้าจอที่เป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ที่มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ตัวนี้ความน่าสนใจอยู่ที่ว่าเวลาเราเปิดตัว Adaptive ไว้แล้ว จดหนังสือเนี่ยจดตัวปากกาลงไปนะครับ ความหน่วงที่เกิดขึ้นที่หัวปากกากับตัวหน้าจอเนี่ยจากใน Galaxy Note สิบ เนี่ย สี่สิบสอง millisec เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหน่วงน้อยแล้วนะ พอมาเขียนในตัวนี้ก็คือมีความเนียนมากเพราะว่ามันทำได้ที่ เก้า millisec คือหน่วงในระดับเสี้ยวของเสี้ยววินาทีจริงๆนะครับ เราแทบไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำความรู้สึกจะคล้ายๆกับการเขียนปากกาลงบนกระดาษเลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งที่เพิ่มมาอย่างที่สองก็คือตัว Air Action ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาใน One ยู ไอ สองจุดห้า นะครับ Air Action ก็คือการที่เรากดปากกาแล้วก็สะบัดสะบัดมือไปมาเพื่อในในคืออย่างตอน Note สิบ เนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือกดปากกาไปมาเพื่อสลับกล้องหน้ากล้องหลัง หรือว่าเอาไปใช้สำหรับการ PowerPoint ใช้ในการนำเสนอ PowerPoint นะครับ ในส่วนของตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ตรงนี้ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ มี gesture อื่นๆเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นการ back กลับนะครับ back กลับแบบนี้ หรือว่าการขีดรัวๆเพื่อเป็นการจับภาพหน้าจอ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน รวมถึงเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะให้ตัว gesture แบบนี้ สมมติผมจะขีดขีดปากกาอย่างเงี้ยให้มันทำอะไรนะครับ ก็สามารถไปตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในตัวปากกา S Pen นะครับ เมื่อพูดถึงปากกา S Pen นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแอปพลิเคชัน Samsung Note หรือว่า S Note ตัวนี้ที่อยู่ใน เอส ยี่สิบ Ultra ห้าG เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากพวกที่อยู่ใน Note สิบ Plus หรือว่าพวก Note แปด Note เก้า ที่เป็นเวอร์ชัน สามจุดสาม แต่ผมเชื่อว่าในอนาคต Samsung น่าจะอัปเดตเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ให้กับตัว Galaxy Note รุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้ก็ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นการ สามารถแก้ไขตัว Microsoft Word แก้ไขตัว พี ดี เอฟ แล้วก็เซฟได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการบันทึกเสียงพร้อมๆกับการจด แล้วพอเวลาที่เรามานั่งฟังบันทึกเสียงอันนั้นนะครับ ตัว โน้ตที่เราจดจะค่อยๆขึ้นมาตามเวลาที่เราบันทึกไปนะครับ ก็ทำให้สะดวกเวลาที่เราจดประชุมหรือว่าจดเลคเชอร์อาจารย์ก็จะรู้ว่าอ๋อเวลาที่อาจารย์พูดตรงนี้เราจดอะไรลงไปอย่างนี้นั่นเองนะครับ มันก็ทำให้ตัว S Pen สะดวกขึ้น รวมถึงฟีเจอร์ในการ sync นะครับ Samsung พัฒนาการ sync ให้มันดียิ่งขึ้น อย่างเช่น ในอนาคตนะครับในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับตัว S Note เนี่ยมันก็จะอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสมมุติว่าผมจดบันทึกลงไปใน Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG แล้วผมมี Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด นะครับผมไปเปิดโน้ตดูใน Tab เอส เจ็ด ก็ได้ หรือเมื่อผมกลับไปถึงที่ทำงานนะครับผมจะไปเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน S Note ในตัว Windows แล้วก็แก้ไขตัวโน้ตหรือว่าจดโน้ตต่อก็ทำได้เช่นเดียวกัน มันก็ทำให้การทำงานมันไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงตัว Microsoft เองที่เป็น partner ของทาง Samsung เนี่ยในอนาคตก็จะปล่อยอัปเดตให้ตัว OneNote นะครับที่เป็นแอปจดบันทึกเนี่ยสามารถ sync ข้ามอุปกรณ์กันได้เลย อันนี้ก็จะทำให้การทำงานมันสะดวกขึ้นไปอีก รวมถึงฟีเจอร์อย่าง Link to Windows นะครับที่ Samsung กับ Microsoft ร่วมมือพัฒนากันขึ้นมานะครับในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าตัว Link to Windows นะครับมันจะทำให้เราสามารถเปิดแอปบน Note ยี่สิบ Plus เนี่ยในคอมพิวเตอร์ได้หลายแอปมากขึ้นด้วยนะครับนี่ต้องรออัปเดตกันต่อไป แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะทำให้การทำงานเนี่ยมันมี productivity มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือตัว Wireless Deck หรือว่าตัว พี ซี Mode ของทาง Samsung นะครับที่แต่ก่อนเนี่ยต้องใช้การเสียบแท่นใช่ไหมแล้วก็พัฒนาเป็นการเสียบสาย ยู เอส บี-C เส้นเดียว ปัจจุบันนะครับ Wireless Deck มาแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถโยนภาพจาก Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เนี่ยขึ้นบนทีวีที่รองรับตัว Miracast นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้สายเลย แล้วก็เอาเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยเชื่อมต่อกับตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra แบบไร้สายนั่นเป็นเมาส์บลูทูธอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ทีวีที่มี Miracast ตัวนี้นะครับทำงานแทนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เหมือนกับเราทำงานผ่านตัวหน้าจอของ Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับทำให้มันทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ ขอเริ่มที่กล้องหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวกล้องหน้าของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ตัวนี้เป็นกล้องหน้า สิบ ล้านพิกเซลทำงานแบบ Dual Pixel นะครับ ก็คือรวมพิกเซลเข้ามาให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น โดยวิธีการใช้งานหลักๆ เลยก็จะเป็นโหมด auto นะครับ ตัวโหมด auto เองก็จะมีให้เลือกนะ ระหว่างจะเป็นการถ่ายปกติกับการถ่ายกว้าง โดยปกติผมเข้าใจว่าตัวกล้องหน้าเขานะครับ มันเป็นเลนส์มุมกว้าง แต่ว่าในทุกรูปที่ถ่ายจะเป็นการ crop ภาพเพื่อไม่ให้มันบิดเบี้ยว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเซลฟี่กับเพื่อนหลายๆคนนะครับ เราสามารถเปิดในโหมดที่มันเป็นคน สอง คนนะครับ ภาพมันจะกว้างขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ต้องระวังบริเวณขอบที่มันจะบิดเบี้ยวเหมือนกันนะครับ โดยตัวกล้องหน้าเนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องหน้าที่คุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในส่วนของการถ่ายภาพนะครับ กล้องหน้าของ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เนี่ยเขามี Auto Focus ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ถ่ายใกล้ ถ้าเกิดอยู่ในระยะโฟกัสก็ยังสามารถจะโฟกัสได้อยู่นะครับ สิ่งที่ได้จากตัวภาพถ่ายกล้องหน้านะครับ ส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดปิดโหมด Beauty ในตัวฟิลเตอร์ไปเลยนะครับ หน้าจริงเป็นยังไงถ่ายออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ เห็นริ้วรงริ้วรอยค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบว่าเออมันมีริ้วรอยบนใบหน้านะครับ แนะนำให้เปิดฟิลเตอร์นะครับแล้วเลือกไปที่ Face แล้วก็เลือกเป็นตัว auto ก็ได้นะครับ ก็ตัว auto ก็จะเลือกความเนียนได้ ก็จะปิดปกปิดพวกริ้วรอยต่างๆ ก็เร่งให้บริเวณหน้ามันมีความสว่างมากขึ้นนะครับ รวมถึงตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัวฟิลเตอร์ที่กล้องหน้ามีฟีเจอร์เดียวกับตัวกล้องหลังเลยก็คือเราสามารถเลือกรูปที่เราต้องการให้โทนสีเป็นแบบรูปนั้นนะครับ แล้วเราก็สามารถก๊อปโทนสีของเขามาใส่ในฟิลเตอร์กล้องหน้าได้เช่นเดียวกับกล้องหลังเลยนะครับ มาถึงไฮไลท์อย่างตัวกล้องหลังของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG กันบ้างนะครับรอบนี้ผมส่วนตัวผมรู้สึกว่า Samsung เนี่ยเน้นเรื่องภาพวิดีโอมากกว่าภาพนิ่งนะครับ เอาละแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยก็ถือว่าฮาร์ดแวร์พัฒนาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเซ็นเซอร์หลักของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ตัวนี้นะครับ กล้องหลักจะเป็นตัวเดียวกับใน เอส ยี่สิบ Ultra ห้าG ก็คือเป็นกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่ทำงานแบบ Nona Binning Pixel นะครับก็คือรวม เก้า พิกเซลเข้าเป็น หนึ่ง พิกเซล เพราะฉะนั้นเราเอา เก้า หาร หนึ่งร้อยแปด ก็จะเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับภาพที่ออกมาจะมีความละเอียด สิบสอง ล้าน แต่ว่าขนาดพิกเซลมันจะใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นในการถ่ายภาพที่แสงน้อยในโหมด auto มันก็จะทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆ พอสมควรเลยนะครับ ตัวกล้องตัวที่สองว่าเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างตัวนี้ความละเอียดเท่าเดิมที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีตัวเลนส์ telephoto นะครับ หรือว่าเลนส์ซูม ตรงนี้เป็นแบบ periscope ว่าเป็นเหมือนกล้องเรือลำน้ำนะครับ มันซูมได้ไกลกว่าปกติ โดยตัวนี้ระยะการซูมแบบ Optical Zoom หรือว่าซูมด้วยตัวฮาร์ดแวร์เองนะครับอยู่ที่ ห้า เท่า ตัวกล้องนี้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือเป็นกล้องที่ หนึ่ง คือความละเอียดสูง สอง คือซูมได้ค่อนข้างไกล แล้วการที่มันซูมแบบ Optical ได้ ห้า เท่านะครับทำให้การซูมแบบ digital zoom หรือว่าที่ Samsung เขาเรียกว่า Space Zoom เนี่ยซูมได้ไกลสุดๆถึง ห้าสิบ เท่าเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามากกว่าตัวรุ่นก่อนหน้าอย่าง Note สิบ Plus ถึง ห้า เท่าเลยนะครับ รุ่นก่อนหน้ามันซูมได้แค่ สิบ เท่า digital zoom รุ่นนี้ซูมไปเลย ห้าสิบ เท่า digital zoom นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่การันตีเลยนะครับว่า Samsung เน้นเรื่องวิดีโอมากกว่าปกติเลยก็คือไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ในตัวเครื่องนะครับที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ มันจะอยู่บริเวณด้านบน หนึ่ง ตัว ด้านล่าง หนึ่ง ตัว และจะมีไมโครโฟนซ่อนอยู่บริเวณขอบของโมดูลกล้องตรงนี้นะครับ เป็นรูเล็กๆ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นไมโครโฟนอีกหนึ่งตัว ส่วนบนโมดูลกล้องเนี่ยนอกจากกล้อง สาม ตัวนี้นะครับ ไอ้จุดแดงๆที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นระบบโฟกัสด้วยเลเซอร์หรือว่า laser auto focus ที่ทำให้มันโฟกัสได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยตัว laser auto focus เนี่ยเอามาใช้ทั้งในการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายวิดีโอด้วย เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เวลาเราไปถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นที่แสงน้อยหรือว่าที่มันมืดๆนะครับ มันก็ยังโฟกัสได้อย่างรวดเร็วอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับการถ่ายภาพของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ ถ้าถามผมนะ ใครที่เคยใช้ Galaxy Note สิบ Series หรือว่าใช้สมาร์ทโฟน Samsung มาก่อนนะครับ จะพอเข้าใจตัวโทนภาพของพวกรุ่นท็อปๆได้ดีนะครับ เรื่องของสีท้องฟ้าเนี่ยสดไม่ต้องห่วงเลยถ่ายออกมาปุ๊บ แชร์ไปรับรองไลค์กระจายกระจุยแน่นอนนะครับ ส่วนการถ่ายภาพกลางคืนตัวนี้ถ่ายภาพกลางคืนโดยโหมด auto มันก็ดีขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็จะมีตัว Night Mode มาให้ด้วยนะครับ ตัว Night Mode ก็ทำให้ถ่ายกลางคืนได้สว่างขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนเรื่องการโฟกัสอันนี้อย่างที่บอกไปมีเลเซอร์มาช่วยมันรวดเร็วอยู่แล้วนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอใน Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ ตัวนี้บอกแล้วว่าเน้นจริงๆ อันดับแรกเลยคือตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด แปดเค นะครับ เป็นความละเอียดระดับโรงหนังเลย และด้วยความที่มันเป็นความละเอียดระดับโรงหนังนะครับ เลยทำให้มันถ่าย แปดเค แบบ Cinematic หรือว่าอัตราส่วนแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ สนใจเอาไปทำภาพยนตร์น่าจะชอบรุ่นนี้ ส่วนเรื่องตัวกันสั่นวิดีโอนะครับ ส่วนตัวผมนะยังไม่ต้องเปิดตัว Super Steady ผมว่าในการเดินถ่ายธรรมดาอย่างเงี้ยเพียงพอแล้วนะครับ Super Steady เนี่ยเปิดแค่ตอนที่แบบว่าต้องวิ่งต้องมี action เยอะๆ ผมว่าก็น่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่าตัว Super Steady เนี่ยเทียบกันตรงๆนะครับคุณภาพของวิดีโอจะลดลงมาจากโหมดปกติพอสมควรเลย แต่ว่าไฮไลท์จริงๆของรอบนี้ในการถ่ายวิดีโอมันคือโหมด Pro Video นะครับ คือจริงๆ Pro Video เนี่ยมันมีมาใน Galaxy Note หลายรุ่นแล้วนะครับ แต่ว่าใน Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เนี่ยมัน Pro Video มันดูเป็น Pro จริงๆขึ้นมา อันดับแรกเลยนะครับในโหมด Pro Video เนี่ยเขาจะมีตัว histogram โผล่ขึ้นมาเลย ซึ่งอันนี้มันทำให้คนที่ถ่ายวิดีโอรับรู้ได้ว่าตัวช่วงสีอย่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ แอล อาร์ ขึ้นมาแล้วก็เป็นดีดๆขึ้นมา อันนี้คือการบันทึกไมค์ซ้ายขวานะครับเขาดูเลยว่าข้างไหนมันได้รับเสียงดังมากไปหรือเปล่าเลยเราสามารถเช็คได้จากตัวหน้าจอตรงนี้ ส่วนการปรับตั้งค่าในตัว Pro Video เนี่ยดูเผินๆเหมือนจะเท่าเดิมแต่จริงๆมันปรับเพิ่มดีนะครับเนี่ยมีบางส่วนเพิ่มขึ้นมาใหม่ อันดับแรกเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งก็คือเรื่องของไมโครโฟน ปกติเวลาเราบันทึกวิดีโอด้วยสมาร์ทโฟนนะครับเราจะเลือกได้แค่ว่าจะใช้ไมค์ในตัวหรือจะใช้ไมค์ข้างนอกเท่านั้นนะครับไมค์ข้างนอกคือเป็นไมค์จากหูฟังหรือจะเป็นการเสียบผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับแต่ว่าในตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG เนี่ยที่มี One ยู ไอ สองจุดห้า นะครับเขาเพิ่มฟังก์ชันในการเลือกตัวบันทึกเสียงมานะครับเราสามารถใช้ทั้งไมค์หน้าไมค์หลังก็ได้ หรือใช้แค่ไมค์หน้าอย่างเดียวในการบันทึกเสียงก็ได้ หรือจะใช้แค่ไมค์หลังอย่างเดียวในการบันทึกเสียงก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าต่อไมค์ผ่าน ยู เอส บี Type C สามารถเลือกให้ใช้เฉพาะไมค์ผ่าน ยู เอส บี Type C ก็ได้ หรือถ้าเกิดอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยเจ๋งที่สุดก็คือใครที่มี Galaxy Buds หรือว่าใครที่ซื้อ Note ยี่สิบ Ultra ห้าG แล้วได้รับตัวของแถมเป็นบัตรไลฟ์นะครับ คุณสามารถใช้ตัวหูฟังเนี่ยแทนไมโครโฟนเป็นไมค์ลอยได้เลยนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อตัวหูฟังเข้ากับตัว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ มันจะเพิ่มตัวบลูทูธจะกดได้พอกดปุ๊บเนี่ยเราสามารถยื่นหูฟังนะครับแทนไมโครโฟนในการสัมภาษณ์ก็ได้ หรือว่าจะใส่หูฟังไปพูดไป เขาจะดึงแค่เฉพาะเสียงจากไมโครโฟนจากหูฟังเท่านั้นนะครับทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างแบบสะดวกมากขึ้นนะ แล้วก็มีตัวเลือกในการบันทึกเสียงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังปรับได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ไมค์มันดังมันเบาปรับ gain ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ตัวโหมดโหมด Pro Video เลย นอกจากการบันทึกเสียงที่สามารถเลือกได้แล้ว รวมถึงการปรับแต่งค่าอื่นก็ปรับตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าเราสามารถย้อมสีวิดีโอตั้งแต่แรกได้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาแล้วผมว่ามันเจ๋งมากคือฟีเจอร์ในการซูมนะครับ การซูมอันนี้นะครับที่ Samsung เรียกว่า adjustable zoom speed นะครับ มันคือการเลือกความเร็วในการซูมได้นะครับ อาจจะสงสัยว่าความเร็วในการซูมเป็นอย่างไรนะครับ ให้นึกถึงตอนที่เราใช้ตัวกล้องดิจิตอลที่เป็นกล้องกล้อง compact หรือว่ากล้อง mirrorless บางรุ่นที่มันมีซูมไฟฟ้านะครับที่เราจะกดตัว trigger แล้วก็เลนส์จะค่อยๆซูม เรากดเร็วมันก็จะซูมเร็วกดช้ามันก็จะซูมช้า ตัวนี้ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาเลือกก็คือเข้าโหมด Pro Video เข้ามาที่หัวข้อซูมนะครับ แล้วก็เลือกดันขึ้นจะเป็นการซูม ถ้าเราดันเร็วมันก็จะซูมเร็ว ถ้าดันช้ามันก็จะซูมช้านะครับ ลักษณะการทำแบบนี้มันทำให้เวลาที่เอาไปถ่ายวิดีโอนะ เราสามารถเล่นกับการซูมได้ อาจจะถ้าเกิดสมมติว่าต้องการอะไรที่มันดูตื่นเต้นดูแอคชั่นอาจจะซูมเร็วๆ หรือว่าถ้าเกิดต้องการแบบค่อยๆซูมเข้าไปใกล้ๆอย่างแบบแนวดราม่าก็ซูมช้าๆได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นความเจ๋งอย่างหนึ่งของ One ยู ไอ สองจุดห้า ใน Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ครับ มาต่อกันที่การดูหนังแล้วการเล่นเกมบน Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าจอของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆในการรับชมภาพยนตร์ โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟน Netflix นะครับ ตัวนี้รองรับมาตรฐาน เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ สามารถเช็คในแอปได้เลยนะ ตัวนี้ดูได้ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี แล้วก็เป็น เอช ดี อาร์ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้เรื่องสีสันนั่นนะครับไม่ต้องห่วงเลย ตัวนี้ดูหนังสนุกมากๆ ลำโพงก็ดีสุดๆไปเลยนะครับ ตัวหน้าจอเอง Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ เนี่ย ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นผลจากการใช้หน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันก็สีสันนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเค มันอาจจะดีกว่า Note สิบ Plus นิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้ต่างมาก แต่สิ่งที่ต่างก็คือความเป็น สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ของเขาก็คือเรื่องของอัตรา refresh rate หน้าจอที่ตรงนี้ทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จะทำได้แค่ความละเอียด Full เอช ดี Plus เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นความละเอียด Quad เอช ดี มันจะได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น แนะนำให้เปิดแค่ Full เอช ดี ก็พอนะครับ ส่วนการปรับ refresh rate หน้าจอจะเป็นแบบ Adaptive นะครับ Adaptive ก็คือการปรับ refresh rate หน้าจอตามลักษณะการใช้งาน ตัวนี้เขาจะรู้เลยนะครับว่าในเวลานี้สมมุติว่าเราแค่อ่าน อีบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าดูเว็บไซต์ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาจะลด refresh rate หน้าจอลงไปเหลือระดับแค่สองเฮิร์ตซ์ให้มันแบบกินไฟน้อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมนะเล่นเกมโดยเฉพาะเกมที่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อย่างพวก Forza Street นะครับ ก็จะเร่งอัตรา refresh rate หน้าจอสูงขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เพื่อให้มันให้ภาพที่มัน smooth ให้มันลื่นไหลมากกว่านะครับ อันนี้ก็มันเลยทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่าแม้ว่าอัตรา refresh rate จะสูง แต่ว่าการกินพลังงานมันก็ยังใกล้ๆของเดิมนั่นเองนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล Exynos เก้าเก้าศูนย์ ตัวนี้มันเป็นชิปตัวเดียวกับใน เอส ยี่สิบ Ultra ห้าG เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมทดสอบเล่นมาหลายๆเกมแล้วพบว่ามันก็เล่นเกมได้ดีนะ แล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีความร้อนออกมาจากตัวเครื่องเหมือนกันนะครับ ผมเล่น อาร์ โอ วี ไปประมาณสัก ห้า เกม เฉลี่ยเกมประมาณ สิบสอง นาทีนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะพบว่าตัวเครื่องอ่ะเริ่มมีความร้อนแบบอุ่นๆแล้วนะครับ แต่ว่าข้อดีของ Exynos เนี่ยแม้ว่ามันจะมีความร้อน แต่ว่าเมื่อเราหยุดเล่นเกม วางเครื่องลงไปปุ๊บแป๊บเดียวนะครับ ความร้อนก็หายไปแล้วนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่เล่นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมพบว่า ping ผมขึ้นไปแค่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็เล่นได้อย่างลื่นไหลดี อาร์ โอ วี นะครับปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ ก็พบว่า frame rate หกสิบ เฟรมแบบนิ่งๆ แล้วก็ตัว ping เนี่ยนะครับวิ่งอยู่เขียวๆเลยนะ ประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบ ไม่เกิน สามสิบ นะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เชื่อมต่อได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับรองรับ ห้าG นะ ขึ้น เจ็ดร้อย สองพันหกร้อย ตัวนี้รองรับ ห้าG ในไทยอย่างแน่นอน แล้วก็ตัว Wi-Fi ตัวนี้เป็นรองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับ หรือว่า Wi-Fi หก มันก็จะเชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็มีความเสถียรมากกว่า Wi-Fi ห้า นะครับ มาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่และการจัดการพลังงานนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่มากกว่าเดิมก็จริงนะครับ เป็น สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่เมื่อเทียบกับ Note สิบ Plus เครื่องนี้นะครับ ผมส่วนตัวผมใช้งานมานะ ผมว่า Note สิบ Plus แบตใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ก็ใช้งานได้นานพอกันนะ การเพิ่มแบตเตอรี่มาแทบไม่มีผลเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่องเนี่ยผมออกตัวก่อนเลยนะว่าเครื่องที่ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับหนึ่งคือเฟิร์มแวร์ไม่ใช่ตัวสมบูรณ์นะอาจจะมีบางส่วนที่มันแบบมีความผิดพลาดบ้างนะครับสองก็คือตัวอุปกรณ์ในกล่องนะครับเขาไม่ได้ให้กล่องจริงๆมาแต่เป็นอุปกรณ์ของกล่องเครื่อง test เพราะฉะนั้นเนี่ยในกล่องเขาจะให้ตัวอะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์มาแต่ผมผมเข้าใจว่าของจริงที่ขายกันที่คุณผู้ชมไปซื้อนะครับก็จะได้อะแดปเตอร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับเป็นอะแดปเตอร์แบบ ยี่สิบห้า วัตต์ตัวเดียวกับใน Note สิบ Plus เลยสายชาร์จเป็น Type C to Type C นะครับในส่วนของการชาร์จไฟนะครับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยนอกจากแบตเตอรี่จะใช้งานได้พอกับ Note สิบ Plus แล้วนะครับในส่วนของการชาร์จไฟก็เทคโนโลยีมาตรฐานเดียวกับ Note สิบ Plus เลยนะครับก็คือรองรับ ยู เอส บี พี ดี สามจุดศูนย์ ที่เป็นตัว พี พี เอส นะครับตัวนี้ก็อะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์การชาร์จเนี่ยตามสเปคเขาบอกเลยว่าศูนย์ถึงห้าสิบ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงนะผมทดสอบการชาร์จจากแบตเตอรี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง เจ็ด นาที ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเอาไปเทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงจากพวกทางฝั่งแบรนด์จีนนะครับจะพบว่า Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยเป็นเรือธงที่ชาร์จไฟได้ช้ามากๆนะครับเพราะพวกนั้นนี่คืออัดไฟกันโอ้โหหกสิบห้า วัตต์ เจ็ดสิบ วัตต์ สูงสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ก็ทำมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่หวังว่า Samsung จะปรับปรุงในรุ่นหน้าให้มันชาร์จได้เร็วกว่านี้นะครับ ส่วนการชาร์จไร้สายตัวนี้รองรับ Wireless Charge สองจุดศูนย์ ซึ่งก็ถือว่าธรรมดานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันรองรับแค่ความเร็วสูงสุดแค่ สิบ วัตต์เท่านั้นเองกับแท่นชาร์จความเร็ว สิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ถือว่าชาร์จเร็ว เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับกิมมิคมากกว่านะที่ไว้วางไว้ระหว่างวันที่เราทำงานเพื่อให้มันสะดวกกับการชาร์จไฟเรื่อยๆมากกว่านะครับแล้วก็การรองรับ Wireless Power Share นี้ทำได้เหมือนเดิมที่ว่าเราสามารถใช้มือถือเครื่องอื่นมาประกบเพื่อให้ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เป็นเปลี่ยนตัวเองเป็นแท่นชาร์จไร้สาย หรือว่าใช้ในการชาร์จพวกอุปกรณ์เสริมอย่างพวก Galaxy Buds Plus หรือว่า Galaxy Buds Lite ก็อันนี้ทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการปลดล็อกหน้าจอนะครับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ก็ฟีเจอร์ในการปลดล็อกเหมือนกับ Note สิบ Plus เลยก็คือ หนึ่ง ปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ สอง ปลดล็อกด้วยเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic ที่อยู่ใต้หน้าจอตรงนี้นะครับตำแหน่งก็อยู่ประมาณตรงนี้ วิธีการสแกนตัว Ultrasonic เนี่ยแนะนำว่าพยายามสแกนหลายๆมุมหน่อยนะ เพราะว่าในการสแกนเนี่ยถามผมมันไม่ได้เร็วนะ แต่ว่าในเรื่องของความปลอดภัยความแม่นยำเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าปกติสมาร์ทโฟนเนี่ยเวลาที่เราจะปลดล็อกตัวเครื่องนะครับอ่านลายนิ้วมือไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดปลดล็อกเลยอาจจะมีเรื่องของความปลอดภัยนะแต่ว่าตัวนี้ Samsung จริงๆสมาร์ทโฟน Samsung ทุกรุ่นนะครับที่เขาสแกนลายนิ้วมือได้ช้าเนี่ยมันมีตัว Knox Guard ที่ว่าเป็นตัวเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้จะคอยสแกนว่า มันใช่ลายนิ้วมือจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความปลอดภัยมันก็ย่อมมากกว่านะครับแลกมากับเวลาที่อาจจะช้ากว่าคู่แข่งสักเสี้ยววินาทีอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับราคาของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series นะครับ อันนี้ผมพูดถึง Note ยี่สิบ ด้วยนะ Note ยี่สิบ ตัว แอล ที อี นะครับ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก เนี่ย ราคาอยู่ที่ สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จะมี Note ยี่สิบ ห้าจี นะครับ ตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก เหมือนกัน ตัวนี้ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยเป็น สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือก สาม สีนะครับ คือ Mystic Bronze Mystic Grey แล้วก็ Mystic Green อันนี้จะเป็นสีพิเศษที่ตัว Ultra ไม่มีนะครับ มาถึงตัว Ultra บ้างนะครับ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยจะมีตัวเริ่มต้นเป็นตัว สี่จี โดยตัว สี่จี เนี่ยจะเป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วน Note ยี่สิบ Ultra สี่จี ตัว แรม แปด รอม ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยราคาจะเป็น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จะเป็น Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี แรม สิบสอง นะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท กับรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าถามว่าซื้อ Note ยี่สิบ รุ่นไหนดีนะครับ ถ้าเกิดตั้งใจจะซื้อ Ultra อยู่แล้ว ผมแนะนำว่ากัดฟันซื้อ ห้าจี ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัว ห้าจี ของ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยก็รองรับทั้งแบบ Standalone หรือว่า เอส เอ นะครับ แล้วก็ตัว Non Standalone หรือ เอ็น เอส เอ คือมันสามารถใช้งานได้ทั้งปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับ รวมถึงตัวนี้มันรองรับทั้งคลื่นแบบ sub หก ทั้ง millimeter wave เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งาน ห้าจี มันถือว่าค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ซื้อทั้งทีซื้อให้จบไปเลยดีกว่าครับ มือถือระดับนี้อาจจะไม่ได้ใช้แค่ปีเดียวก็ได้ใช้ได้สักสองปี สาม ปี เพราะฉะนั้นลงทุนครั้งเดียวน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องของการซื้อโปรโมชั่นนะครับ ผมแนะนำนะให้ลองไปดูโปรโมชั่นกับทางพวกเครือข่ายต่างๆนะ ผมยกตัวอย่างอย่างทาง True Move H นะครับก็จะมีโปรที่แบบว่าสมัครตัวแพ็กเกจรายเดือนลดค่าเครื่องเป็นหมื่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Black Card ให้ด้วย ส่วนทาง เอ ไอ เอส ก็มีเหมือนกันนะครับ สมัครสมัครแพ็กเกจประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้รับตัวสิทธิ์ Serenade ไปด้วย อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีความเปลี่ยนแปลงในช่วงที่หลังจาก Pre-order ไปนะครับ ตัวโปรโมชั่น Black Card ของ True ดูจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ จ่ายทั้งหมดครบสัญญาแล้วนะครับ ค่าเครื่องบวกค่าโปรราคาประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ก็จะได้ตัว Black Card หนึ่งปีด้วย แล้วก็ได้เน็ตไม่จำกัดด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราใช้สมาร์ทโฟน ห้าจี นะครับ มันจะมีการใช้ปริมาณ Data ที่เยอะมากๆ เพราะว่ามันเชื่อมต่อได้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็กเกจเน็ตที่เหมาะสมกับตัว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี สำหรับผมนะ มันควรเป็นแพ็กเกจแบบ Unlimited เท่านั้นนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ ใครที่อยากได้สมาร์ทโฟนแรงๆนะครับ เน้นการทำงานเป็นหลัก แล้วใครที่เป็นสาวก Galaxy Note นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรือธงที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆเลยนะ ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอ เรื่องของกล้องถ่ายรูป รวมถึงฟีเจอร์ในการใช้งาน รวมถึงความแรงนะครับ ตัวนี้เล่นได้ทุกเกมบน Play Store อย่างแน่นอนนะครับ ใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็วันที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปก็คงจะเป็นวันที่โปร Pre-order มันหมดแล้ว แล้วก็ทุกคนน่าจะได้รับเครื่องกันแล้วนะครับ ใครที่รับเครื่อง Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ไปแล้ว ชื่นชอบประเด็นอะไรเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ